อวสานของจริง ผมขาย iPhone Air ทิ้งไปแล้ว หลังจากที่ผมใช้ iPhone Air มา หนึ่ง อาทิตย์เต็ม ทั้งเอาไป test ทั้งเอาไปใช้งานจริง บทสรุปก็คือผมตัดสินใจขายทิ้งแล้วทุกคน เรียกว่าเป็น iPhone ที่ผมใช้งานได้สั้นที่สุดกับ iPhone ที่บางที่สุด นี่คือ สาม เหตุผลใหญ่ที่ผมขอไม่ไปต่อกับ iPhone Air หนึ่ง กล้องหลังตัวเดียวใช้งานจริงอึดอัดกว่าที่คิด ถึงแม้จะเป็นกล้องหลังตัวเดียวแบบ Fusion Camera สี่สิบแปด ล้านพิกเซล แต่มันไม่ได้มีเลนส์กว้าง มีแค่ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ กับ สองเอ็กซ์ เท่านั้นทำให้เวลาที่ผมต้องการเก็บภาพกว้าง อย่างภาพวิว หรือถ่ายรูปที่มีเพื่อนอยู่เยอะๆ มันรู้สึกลำบากขึ้น กลายเป็นว่าผมไม่กล้าหยิบ iPhone Air ขึ้นมาถ่ายรูปเลย เรื่องนี้ถ้าเกิดใครปรับตัวได้มันก็โอเค แต่ตัวผมเองอะพยายามแล้วไม่ไหวจริงๆ สอง แบตเตอรี่ เรื่องนี้ผมบอกตามตรงว่าทำใจไว้ตั้งแต่ก่อนซื้อแล้ว ด้วยความที่เครื่องมันบางขนาดนี้ แต่พอมาลองใช้งานจริง ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปที่ผมเอาไป test แบตเตอรี่ iPhone Air ใน หนึ่ง วัน มันอยู่ได้เกือบ เก้า ชั่วโมง นั่นถือว่ามันทำออกมาได้ดีกว่าที่ผมคิดแล้วนะ แต่ผมยังมีความรู้สึกว่าผมมีความกังวลเรื่องแบตมากกว่าตอนใช้ iPhone รุ่นก่อนๆ ไม่ค่อยกล้าใช้งานหนักๆเท่าไหร่ กลายเป็นว่าทำให้ผมอยากใช้งานมันน้อยลงซะงั้น เพราะตัวผมเองไม่ชอบพก power bank ด้วย สาม ความร้อน เรื่องนี้ก็เป็นไปตามคาด ถ้าใช้งานต่อเนื่องนานๆผมบอกเลยว่ายังไงก็ร้อน แล้วแบตเตอรี่ก็จะลดลงเร็วตามไปด้วย อีกสิ่งหนึ่งก็คือถ้าเกิดแบตเตอรี่มันให้มาน้อยแล้วอ่ะควรจะใส่ชาร์จเร็วมาให้ด้วย แบบที่มีใน Apple Watch หรือใน iPhone ตระกูล Pro คือเอาไปชาร์จแป๊บเดียวแล้วก็ไปใช้งานต่อได้เลย ถ้าใน iPhone Air มีตรงนี้จะโอเคมาก นี่ก็เป็น สาม เหตุผลใหญ่ๆ ที่ผมมานั่งตกผลึกหลังจากที่ใช้งานไปหนึ่งอาทิตย์เต็ม มันไม่เหมาะกับการใช้งานแบบ user อย่างผม ใครที่เล็ง iPhone Air ไว้คลิปผมคงช่วยเปิดมุมมอง เพราะผมเป็นหนูทดลองให้แล้ว ซื้อจริงใช้งานจริง มีคลิปที่ test ให้ดูแล้วด้วย ใครยังไม่ดูลองไปดูได้ ถ้าใครรับปัญหา สาม ข้อที่ผมเล่าให้ฟังมาได้ หรือรับไม่ได้ก็แล้วแต่ก็ลองไปตัดสินใจกันดู